แล้วฝันแม่นอีหลี
โอ
สี่งวดติดแล้วเด้นั่นน่ะ
้ เท่าไหร่นะ
สี่งวดติดแล้วเด้น่ะอันถูกแล้ว
สี่งวดแล้ว
เออ
อืม
ป๊าดยามใดสิลี้ภัยมาอีกบัดนี้
เอ้า งวด
เขาซากันว่า
อ่ะอันนี้คือ
คักถึกแน่ว่าซั่น
มาดาม
มาดามอุ้ม
มาดามอุ้ม
มาดามอุ้มโอ้ย
ฉายา
ฉายา
เดี๋ยวสิเปลี่ยนฉายาแล้ว
เฮ้ยเป็นฉายาอะไรครับ
ยังบ่รู้
อันนี้มาดามอุ้มนะ FC นะ
อือฮึอืม
งวดที่แล้วเป็นยังไงครับผมต้องถามงวดที่แล้วก่อนเพราะว่าเราไม่ได้มา
อืม งวดที่แล้วงวดที่แล้วก็พอได้แจวน้ำเพิ่นอยู่อืม
ตัวไหนครับเจ๊
เออ
ฮะได้หกสี่น้ำเพิ่นนั่นล่ะ
โอ
สี่หก
งวดที่แล้วก็ได้
้ เป็น
พอได้แจว
ความฝันเหรอครับ หรือว่ายังไงครับ
อ่างวดที่แล้วบ่ได้นำเขาเจ้าความฝันเจ้าของบ่เข้าดอกงวดที่แล้วบ่ฝันบ่แม่นหยังอืมงวดที่แล้วน่ะบ่ฝัน
อืม ครับ
อืมบ่ฝันเลยงวดที่แล้ว
งวดนี้ได้ยินข่าวว่า อั่น ผีทางใดก็มาบอก
อันน่ะมาอันไปตกปลาลงไปตกปลาบัดนี้เพิ่นก็เลยอั่นน่ะไปพ้อพ่อใหญ่ผู้หนึ่งเลานั่งเลานั่งอยู่เลาตกปลาอยู่เลาก็เลยนั่งคุยกันน่ะ คุยกันเลาก็เลยเว้าสู่ฟัง อืมเลาว่าอั่นน่ะมีอั่นน่ะที่ว่าผีก็ว่าเพิ่นเนาะเพิ่นว่าไปบอกในความฝันเพิ่นอืม
ผีตามไปบอก
อืมไปบอกเพิ่นอยู่บ้านเพิ่นว่าบัดนี้อั่นงวดที่แล้วเพิ่นถูกบัดนี้งวดนี้เพิ่นก็เลยว่าอั่นน่ะเพิ่นมาบอกอีกว่าซั้นเพิ่นว่าให้ซื้อเอาเด้อเพิ่นว่าจั่งซี้เดะอั่นน่ะอ่าน่ะ70อืมบ่ได้บ่ได้มีอิหยังมากมายว่า70 92อืมแล้วก็86ที่เลาบอกน่ะมีส่ำนั้นพร้อม
อืม
อืมมาฮอดบอกเลขโลด
เออก็พากันนั่งคุยกันเลาก็เลยบอกว่าอั่นผีผีอั่นมาเข้าฝันว่าซั้นเพิ่นมาบอกเลขอีกแล้วว่าซั้น
อื ม อืม ผีทางใดล่ะ
ผีพายป่ะเจ๊
เราก็บ่รู้ว่าผีหยังแล้วแต่ว่าเลาว่าอั่นน่ะอยู่สระน้ำก็สิเป็นผีพราย
อยู่สระน้ำอุ้ยผีพายแล้วเนาะ
เออ
เออเพิ่นว่ามาเข้าฝันว่าซั้นเพิ่นก็มาฮอดเพิ่นก็บอกเลยเพิ่นว่ามาบอกเลขเลยว่าซั้นอืมพ่อใหญ่นั่นเลาบอกอันน่ะเพิ่นก็มาบอกเนาะเพิ่นก็ก็เลยเจ้าของก็เลยเขียนมาก็เลยมาอันนี้ไว้อืมบัดนี้อั่นน่ะงวดที่แล้วน่ะเพิ่นถูกงวดที่แล้วเพิ่นถูกก็สินี่เพิ่นเนาะว่าไปไปมื้อก่อนนั่นก็ไปพ้อเลาอีกพ่อใหญ่นั่นเลาก็เลยว่าอั่นอั่นเพิ่นมาบอกนั่นล่ะตัวข้อยบอกเจ้าหั้นล่ะว่าซั้น
ครับ
เออเอาไปเสี่ยงเบิ่งเด้อเพิ่นว่าบัดห่าถูกเพิ่นว่า
เออ
ผู้หญิงผู้ชายครับเจ๊
ผู้ชาย ผู้ชายเลาไปตกปลาพ่อใหญ่น่ะ
แต่แต่ว่าผีนี่ผู้หญิง
โอ้ผีผีนี่บ่ก็บ่ได้ถามเพิ่นว่าผีผู้หญิงหรือผู้ชายเออ้แต่ว่าเลาว่าเป็นผีเลาว่าเออเป็นผีมาเข้าฝันน่ะเออเพิ่นบอกว่าซื้อเอาเด้อเพิ่นว่าคันอยากถูกอีกเพิ่นว่าจั่งซี้เอออันเลาก็เลยถามอันนั้นว่าโตโตใดล่ะเพิ่นว่า70เพิ่นว่า92แล้วก็8
โอ อ่า
89
แปดเก้า
อืม 89หรือว่า86นั่นน่ะตีใส่กันกลับใส่กันเอา
อืม
อืม
คันแม่นข้อยก็สิฮ้วย62เนาะ62 92
กลับหัวด้วยเนาะ
อืมมันต้องกลับหัวมันเดะ
อืม
ผีพายมาบอกนะ
เออ
ผี
FC นะ
เออ
พายมีมี
เออ
อืมมีทุกผีเลย
อิหยังขอย้ำอีกแน่
อืม
รถบัดนี้ นั่นผู้ใดก็
ผีพายมาบอก
ผีพายมาบอก
เก้าสอง
เขาเขาตามมาบอกถึงบ้านเลยใช่ไหมฮะ
แม่น
ไปเซฟไปแล้วเด้อค่ะ
โอ้
เพราะว่ามันใช้เซฟไป
อืม
ครับ
เพราะมันจะมีเซฟแม่นบ่
ตัวใดก็เห็น
เออ
อืม
เดี๋ยวมีมีตัวไหนบ้างครับผมผีพายมาบอกเนี่ยครับ
ผีพายมาบอก
รอแป๊บ
อ่ากับที่เพิ่นบอกนะเจ็ดศูเจ็ดศูนย์
เก้า เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์เก้าสอง
เก้าสอง
หกแปด
หกแปดกลับหัวนำเนาะ
อืม
เอาตั้งกล้องอยู่ตั้งกล้องเจ้าอยู่
แม่น ข่อยก็เลยกลับหัวเอา
อืมเขาเขาบอกว่าถ้าถ้าอยากถูกอีกให้ซื้อเอาในนี้
แม่น
แสดงว่างวดก่อนนี่หกสี่นี่ก็ผีพายเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
อ่า
เขาให้มางวดหนึ่งแล้วใช่ไหม
โอ้โอ้หกสี่น่ะบ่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 คนละคนละอันหกสี่
อ๋อ
หกสี่มาแต่ไส
หกสี่ข่อยถือข่อยถือนำเอื้อยข่อยหกสี่
โอ
โอ
เออบ่แม่นบ่แม่นเลข
้มาดาม
้
เจ้าของฝันอืมอืม
ถือกอยู่อันถือกเลขเอี้ย
หกสี่นั่น แล้วฝันบ่
ของของเจ๊หนอมเลาฝันอืม
เออแล้วฝันวางใดคือได้หกสี่
หมายฝันเลาฝันว่าอันน่ะเต่ามาบอกคักๆนี่แหล้ว
เต่ามาบอก
เต่า
เออหกสี่น่ะอันน่ะเอื้อยอันน่ะที่พูดมางวดนั้นน่ะอืมเพิ่นอันว่า
เออเออสิทางอุบลน่ะแม่นบ่
แม่นเพิ่นว่าฝันว่าเต่ามาอ้าปากอันเต่าย่างข้ามทางเพิ่นได้ไปอุ้มเอาเพิ่นว่า อุ้มเอาแล้วเต่าตัวนั้นอ้วนอ้วนแล้วว่า
เออ
อืม
อืม
อ้วนแล้วจั่งใดอันน่ะว่าเต่านี่คืออ้วนแท้บ่ปล่อยไปได้แล้วว่าแล้วละจับเอา
อืม
จับลูบๆคลำๆเต่าละอ้าปากออกว่าซั่น
อืม
อืม
อ้าปากออกเลขออกมาอันเก้าสี่แล้วก็สอ่าสามตัวนำหลังหันน่ะสสองสี่หกสองหกสี่เนี่ยอืมเพิ่นเลยบอกงวด
อืม อื มก็เลยได้
อืมก็เลยพากันได้
งวดนี้เราฝันไปผู้นั้นน่ะ
งวดนี้ทันได้ฝันแล้วว่า แต่ว่าก็ทันได้โทรถามอีกอยู่แต่พุ่นแล้วแล้วว่าเดี๋ยว
อืม เอาถามให้แหน่เด้อ
อืมเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิถามเลาให้อืม
ว่าโทรถามมึงเด้อ
เออ
แล้วแล้วผีพายนี่คนเดียวกันไหมที่ที่
เพราะว่า คนละคนละหม้องคนละคน
คนคนละที่โอ
ผีพายนี่อ้ยู่นี่
ผีพายอยู่ตรงนี้
เออผีพายนี่อยู่นี่
อืม
แล้วแล้วงวดที่แล้วผีพายเข้าไหมครับผม
อืม ผีพายเข้าสี่หก
โอ้
อืม
สี่หก
ผีพายก็เข้าเหมือนกัน
อ่า
ใส่เบอร์โทรนำ
เราถือสี่หกผีพายแล้วตัวเดียวพร้อม
บ่
ใส่
อ่า
ผีพายเข้าสี่
เบอร์โทรนำบ่
อ่า
หก
อ่า
บ
ใส่เบอร์โทรได้ไหมูเผื่อ FC โทรหา
อ่า
ว่างไหมครับ
อ่าใส่ใส่ก็ได้จ้ะ
ครับผม
อืมหา FC เขาสิโทรถามเด้บาดนี้เลขอุบลบัดนี้อิหยังก็
ศูนย์ ศูนย์แปด ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สองห้าหก
สองห้าหก
อ่ะเดี๋ยวเอาไป
หกเจ็ดสองสี่
เอาไป
มาโทรถามมาทางส่องมาบ่ทัน
อืม
เป็นพี่สาวทางอุบลที่เพิ่นอันดีไพ่มาเมื่อนั้นแม่นว่า
เออเออ
แรกเราได้ตัวใด
งวดงวดแรกนะอ่า ก็จำบ่ได้ว่าเลาได้ตัวใดแต่ว่าเลาได้สองตัวงวดแรก
ฝัน ฝันว่าปู่มาบอก
เออแม่น
ฝันว่าพ่อเลามาบอก
เออฝันว่าปู่ อั่น อีพ่อมาบอกงวดแรกบัดนี้งวดที่งวดที่สองเพิ่นอั่นน่ะฝันเห็นรถรถเอื้อยไพนั่นล่ะ
ได้แบกรถ
บ่แม่นบ่แม่นอันนั้นงวดที่สามได้แบกรถน่ะเออแบกรถน่ะงวดที่สามงวดที่สองก็ฝันเห็นรถเจ๊ไพเพิ่นว่าเพิ่นพากันไปเฮ็ดหยังดอกเพิ่นเว้าให้ฟังเนาะเราก็จำบ่ได้แต่ว่ามันออกมันออกกลับ
บ่ อืม ห้าหกทะเบียนรถอ่ะหนึ่งสองห้าหก
กลับ เออ งวดงวดแรกนั่นแล้วถูกห้าหก
อืม
งวดที่สองน่ะงวดบางหันน่ะมันออกหกห้าแม่นบ่มันถูกมันเพราะว่ามันออกกลับกันสองงวด
เออ
หกห้ากับห้าหกน่ะ
เออ
กี่งวดติดนะครับ
สี่งวดติดแล้วมางวดที่สี่วางกันเลขกันน่ะ
สี่หก
สี่หกเต่าน่ะ
อื
ที่เพิ่นถูกนะ
มสี่งวดติดแล้ว
อือ แต่ว่าที่เพิ่นเว้าไว้เพิ่นว่าเพิ่นสิไป อั่น
เพิ่นบนไว้สิบงวด
บนไว้สิบงวด
โอ้
อืมแต่ว่า
สิไปหาพญาเต่าอยู่
เออสิไปหาพญาเต่าอยู่ภูงัว
วัดอยู่ภูงัว
ภูงัวอยู่ที่ไหนครับ
บึงกาฬ
บึงกาฬ
ภูงัว
อืมพญาเต่าอยู่ที่นั่นเหรอครับ
แม่น
มีพญาเต่าอยู่หั่นอืม
เพิ่นบนไว้
อื
เพิ่นบนไว้สิบงวด
ม
แต่ตอนนี้น่ะได้สี่งวดแล้ว
โอ้บนไว้สิบงวด
อ่า
สิได้ไปอีหลีล่ะ
ได้สี่งวดแล้วเหลืออีกหก
ยังเหลืออีกหก
คือสี่งวดเรียงเลยใช่ไหมครับ
เรียงเลยสี่งวดอ่า
แม่น
อืม
แล้วบ่ได้กลับพร้อม
แล้วเลขเราบ่ได้กลับพร้อม
เอ้อไม่ได้กลับ
เลขบ่ได้บ่ได้กลับเลย
งวดแรก
ออกตรง
อืม
ห้าศูนย์ห้า
ตรง
เออเออหาเออนั่นแหละงวดแรกห้าศูนย์ห้าสอง
สอง งวดที่สองสามห้าหกโอ้สามหกห้า
เออ สามหกห้าอืม
งวดที่สามไป
อ่างวดที่สามนะกับ
อิหยังห้าหกนั่นล่ะ
ห้าหกอืมงวดที่สามห้าหก
เออ
อืมแต่มางวดที่สี่นี่
งวดที่สี่สี่หก
สี่หก
สี่งวดแล้ว
เลขเพิ่น สี่งวด
อืม
ยังเหลืองวด ยังเหลืออีกหกงวด
เหลืออีกหกงวดพิมพ์รอไว้เด้อพี่น้องพวกเจ้าอย่าไปไส
มองงวด พิมพ์รอไปเด้อพี่น้อง
โอ้พิมพ์รอไว้เลยครับ
เด้อ พวกเจ้าห้ามไปทางใดเด็ดขาด
เออ
ห้ามหนี
มาถ่าอยู่นี่เออซั่นพวกเจ้า
เออ
มาดามอุ้ม
บ่ถูกเด้สิบอกให้
เออ
โอ้
เออ
พลาดบ่ได้พลาดบ่ได้เออ
พลาดบ่ได้เลยเด้
พลาดนี่หลุดเลย
แม่นเลข
อืม
ห้ามพลาดนะถือว่า
บ่ได้กลับยากพร้อมนะ
ทักหามาดามอุ้มเอานะครับ
เออ
เอาขอยกให้ดูหน่อยครับ
อันนี้อ่านะที่เพิ่น
อ้าวยกขึ้นให้หน่อย
อันอันนี้ผีพาย
อันนี้เลขผี
เอออันนี้คือผีพายเลข
เออ เลขผีพาย
ผีพายเออ
ผีอยู่หนองน้ำ
โอ้คนละผีนะผมลงหลงไปแล้วเนี่ย
อืม อันนี้คือเป็นเลขอันของผีพายอยู่หนองน้ำไปตกปลาเนาะพี่น้อง
อืม
อื
อืม
แต่ว่าก็บ่บอกว่าหนอง
ม
งวดที่แรกเพิ่นได้สี่หกโอ้งวดว่างหันเพิ่นได้สี่หก
น้ำใด งวด งวดเบิ่งหามันได้สี่หกงวดนี้เพิ่นอันน่ะก็เลยบอกมาไปพ้อเพิ่นมื้อก่อนนี่
เออ เออเออเออ
ไปเพิ่นนั่งตกปลาอยู่เพิ่นก็เลยบอก
เออ
เพิ่นก็เลยบอกมานี่ล่ะเพิ่นว่าเพิ่นให้มาตัวนี้ว่าซั่นลองเบิ่งเพิ่นว่าเอาพากันเสี่ยงเอาไปเสี่ยงเบิ่งเพิ่นว่า
เอาพี่น้อง
อืม
อืม
เอาไปโชคไปหมานนำกัน
อืม